สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro Card อีกครั้งนะครับ ก็ผมลอมนะครับ แล้วก็นี่คือ
ฟ้องเอง
ครับผมก็ผมเนี่ยไม่เคยคู่กับพี่ฟ้องเลย ปกติจะเป็นคนอื่นคู่นะฮะ
จริงจริง
ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงบล็อกใหม่ของโปเกมอนนะครับ ก็คือบล็อก Snow Hazard และก็บล็อก Clay Burst ครับ ก็เป็นบล็อกที่ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยนะครับของญี่ปุ่นนะฮะ ตัวที่น่าสนใจเนี่ยมีถึง สี่ ตัวด้วยกันนะฮะใช่ไหมเป็นสัตว์สี่ทิศ เป็นตัวเสือเสือเขี้ยวดาบนะฮะ เป็นหอยทากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เหมือนกับ
กวาง
กวางใช่ไหม
ไม่รู้ผมชอบเรียกมันว่ากวาง
กวาง แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นน้องปลาสีแดงนะฮะ
ปลาทองหน้าบ้าน
ใช่ ก็เรามาพูดถึงบล็อกฝั่ง Snow Hazard กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็โดยฝั่ง Snow Hazard เนี่ยที่เราจะมาพูดถึงกันตัวหน้าบล็อกเลยเด่นสุดๆ ก็คือชื่อว่าเปาจิ้งนะครับ เป็นเสือเขี้ยวดาบครับ ตัวเนี้ยจะมีความสามารถพิเศษเลย ถ้าเขาอยู่ที่ตำแหน่ง Active นะครับ เขาสามารถหา Energy น้ำสองใบนะครับที่เป็นพื้นฐานนะ จากใน deck เอาขึ้นมือเลยนะครับ
อ๋อก็ถังน้ำ
ถังน้ำแหละแต่แค่ถังน้ำมันใช้ง่ายกว่าแค่นั้นเอง
ถังน้ำมาแหละ ง่ายๆเลย ถังน้ำมันก็เป็น item อ่ะใช้ตอนไหนก็ได้ไง
ใช่
อันนี้ต้องอยู่ตำแหน่ง
ใช่
active ก็
ใช่
นิดนึง
<laughs> ต้องมีนิดนึงนะที่มัน
อืม ต้องยั่วๆหน่อย
ยั่วๆหน่อย แล้วก็จะมีตัวชื่อว่าเซเกรฟนะครับเซเกรฟ
อ๋อไอ้มังกรตัวที่ไม่รู้ว่าเป็นมังกรน้ำแข็ง
ใช่
หน้าตาคือโคตรจะไม่เหมือนมังกรน้ำแข็งแต่เออมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ นะฮะเดี๋ยวให้ editor ขึ้นภาพไปให้นะครับ ตัวเซเกฟนะครับ ตัวเซเกฟเนี่ยจะมีเทคคล้ายๆกับตัวหนึ่งที่เป็นตัวของรหัสดี คือสามารถเอา Energy น้ำเนี่ยติดให้กับโปเกมอนตัวไหนก็ได้ใช่
กี่ใบก็ได้ กี่ใบก็ได้ด้วยใช่ไหม
กี่ใบก็ได้ด้วย
ก็ติดมาสักยี่สิบ
ใช่ แล้วก็จะมี stadium จากบล็อกเก่านะฮะนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับบล็อก Snow Hazard แต่อยู่ในบล็อกมิวที่ชื่อว่าลานสเก็ต stadium ลานสเก็ตเนี่ยถ้าเวลาถอยเนี่ยจากที่เราต้องทิ้งลง discard pile ถูกไหม
ก็ขึ้นมือ
ใช่เอาขึ้นมือแทน
ได้ก็ปั่นเลยปั่นรอบกันสนุกสนาน
นะฮะ ใช่แล้วก็เซเกฟก็ช่วยเอาจี้คืนนะฮะ ก็โดยประมาณนี้สำหรับตัวหน้ากล่องก็คือเปาจิ้งนะฮะเปาจิ้ง อี เอ็กซ์ แล้วตัวต่อไปก็คือฉงเจียน อี เอ็กซ์ นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นธาตุพืชจะเป็นตัวหอยทากที่ใช้เนี่ยคือจี้ สาม ลูกนะครับ Energy ธาตุพืช สอง ลูก แล้วก็ Energy ใส หนึ่ง ลูกนะครับ จะมี
ขอขอเยอะเรื่องมากนะ
ใช่ แต่ธาตุพืชเขามีนาทาเนะไง
อ๋อจะได้ใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ไหมเขาช่วยได้ในเรื่องของ น่าจะได้ใช้แล้วนะ โดยเทคเขาเนี่ยจะบอกว่าเขาจะตี หกสิบ คูณตามจำนวนไพ่ที่หายไปของฝั่งตรงข้าม
ก็ถ้าหนึ่งไพ่หกสิบสองไพ่ร้อยยี่สิบหกไพ่สามร้อยหกสิบ
ใช่ ใช่ เอ่อถ้าหกไพ่แพ้แล้ว
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคไม่รู้ไงก็ถามดู
ถ้าหกไพ่ไม่รอดแล้ว อาจจะใช้ได้ในเป็นตัวปิดเกมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอามาตีปิด
ก็ตัวนี้เป็นตัวน่าสนใจตัวหนึ่งแต่ไม่รู้เล่นได้ไหมนะ เพราะว่า
มันดันเป็นตัวปิด
ใช่ ก็อันเนี้ยคือ สอง ตัวแรกที่จะเป็นสัตว์สีธาตุที่อยู่ฝั่งของ Snow Hazard นะครับ แล้วมาดูต่อไปก็คือเป็นลิง เป็นลิงธาตุมืด มาจากมากี้อ่ะในชื่ออิงใช่
อ่านึกออกนึกออกก็นั่นแหละก็เขาเพิ่งมีร่างใหม่ตอนตอนภาคเดี๋ยวแหละ
นะฮะ ใช่ ก็ตัวลิงตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถก็คือตอนตีเนี่ยจะตีออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ ถ้าก่อนที่เขาจะตีเนี่ยเขาจะทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนให้ตัวเอง แล้วเขาจะคูณ ยี่สิบ damage ใส่ตัวเองไปเรื่อยๆ ตามตัวนับ damage ที่มี
อ๋อไม่งงตีร้อยยี่สิบก่อน
งงไหม อ่า
แต่ว่า damage จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน damage
เคาน์เตอร์
ตัวมันตัวเอง
ใช่ยี่สิบ
คูณได้ยี่สิบ
ใช่
แต่ว่าเริ่มต้นก็คือเราเจ็บตอนตีปุ๊บแล้วก็จะเจ็บร้อยยี่สิบก่อนแล้วก็ค่อย
ใช่
damage cal
ใช่
รวมแล้วมันก็จะเป็นโอเคสองร้อยสี่โอเค
<laughs> ก็โดยตัว Ling เอ็กซ์ เนี่ยจะค่อนข้างที่จะใช้ยาก แต่เป็นตัวท่าต่อสู้ที่แบบหลาย ๆ คนอยากจะเล่นอะตัวนี้อาจจะเล่นได้นะครับ
อาจจะเล่นได้
อาจจะเล่นได้
แล้วต่อสู้เขาไปอะไรเขาต้องเจ็บตัวเองตลอดเลยนักสู้ชีวิตนักสู้อ๋อมันต้อง
<laughs> นักสู้ไงชีวิตนักสู้มีตัวอย่างตัวบล็อกเก่ามาช่วยด้วยอย่างพวกโคไลดอนถูกไหม
อ๋ออ่ะใช่ใช่ใช่
อ่าจะมีโคไลดอนมาช่วยด้วย
ก็ถ้าอยากเล่นก็ลองดูแล้วกัน
ถ้าอยากเล่นลองดูครับ แล้วก็ยังมีอีกการ์ดอีกใบหนึ่งที่ไม่ใช่โปเกมอนและรอบนี้
ไม่ใช่โปเกมอนรอบนี้แล้ว
มันก็คือ Energy พิเศษนะฮะ แต่รอบนี้จะเป็นถึง สาม จี้ เลย
สามเลยเหรอ double ก็สองแล้วนะอันนี้สาม
ใช่แต่ <laughs> ใช่ อันนี้ สาม ชื่อว่า Reversal Energy นะครับ Reversal Energy เนี่ยวิธีการใช้ก็คือติดให้กับโปเกมอนก่อน ถ้าติดให้กับโปเกมอนเฉยๆเนี่ยเขาจะเป็นจี้ใส
ติด หนึ่ง
หนึ่งลูก
เอาแค่นั้นเลย
ใช่ แต่ถ้าเกิดไพ่เราตามอยู่เนี่ย
มันจะเป็นสาม
ใช่ มันจะกลายเป็น สาม เป็นสีอะไรก็ได้ด้วยนะ
คือเป็นสีอะไรก็ได้อ๋อคือเป็นจี้ทุกสีที่โอ้
อ๋อ ใช่ใช่ นั่นแหละ
แล้วเงื่อนไขติดไม่มีแบบ
มีเงื่อนไขมี
มีด้วยอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วแหละ
เงื่อนไขก็คือต้องเป็นโปเกมอนวิวัฒนาการที่ไม่มีกฎ
วิวัฒนาการร่างไหนก็ได้หนึ่งก็ได้สองก็ได้เหรอ
ใช่ ที่ไม่มีกฎ
แต่ต้องไม่มีกฎ
ใช่ ก็คือพวก อี เอ็กซ์ ไม่ใช่
อ๋อเวกต้องเล่นกับพวกตัวเด็กๆก็พวกตัวเด็กๆทั้งหลายแหละก็อาจจะเล่นง่ายขึ้น
ใช่โอเค ก็หมดแล้วสำหรับบล็อก Snow Hazard ในตอนนี้ของ Snow Hazard เนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ ใบนะครับ ที่น่าสนใจ ต่อไปจะเป็นบล็อกของ Clay Burst นั่นเอง
โอเค
นะฮะ
อีกบล็อกหนึ่งก็เป็นบล็อกคู่
ใช่ ใช่ เป็นบล็อกคู่ ตัวบล็อกนี้ก็เป็นบล็อกคู่ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกก็คือ Snow Hazard กับ Clay Burst นะครับฝั่งนี้ก็จะพูดถึง
ครับธนุฮาศาสตร์กับเคเบิร์ด โอเค
Clay Burst บ้างนะฮะ
มีเดียอะไร
ใช่ หน้าบล็อกก่อนแล้วกัน
หน้าบล็อก
ใช่ ตัวหน้าบล็อกของ Clay Burst Snow Hazard ครั้งที่แล้วคือตัวเป่าจิ้น ถูกไหม
เสือพี่เสือ
พี่เสือ เสือน้ำแข็ง อ่า
อ่า
แล้วก็เราก็มาถึงตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวชื่อว่าติ่งลู่นะครับติ่งลู่
ติ่งลูก
อีเอ็กซ์นะครับ
เอาแล้วภาษาไทยอีกแล้ว ภาษาไทยสิบคะแนนเว้ย
<laughs> ติ่งลู่ อี เอ็กซ์ นะครับ ตีเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่จะทำ damage ใส่ข้างหลังด้วยเนี่ย ยี่สิบ damage
อ๋อตีหน้าตีหลัง
ใช่ จะเป็นประมาณนี้
พวกลูกเด็กเล็กแดงก็ต้องระวังตัวไว้
ใช่ครับ ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัว Forest Torch นะครับ อี เอ็กซ์ เป็นโปเกมอน อี เอ็กซ์ นะ
อ่าโปเกมอนเอ็ก
อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวธาตุพืชครับ มีความสามารถพิเศษเลย คือ ability ของเขาเนี่ยสามารถ
เป็นเทคแดงความสามารถอ่า
ใช่ใช่เป็นเทคแดงนะครับ ก็สามารถระเบิดตัวเองทิ้ง
ตาม
อืม ฝั่งข้ามได้ไพ่
อ่าหยิบไปก่อนสองไพ่แพ้
อ่า เราก็จะได้ ห้า จี้
นะฮะเอามาติด
เอามาจิตให้กับใครก็ได้
ตามใจชอบเรา
ใช่ แล้วก็สับเด็ก
แต่ตอนระเบิดก็ดูดีๆเขาเหลือกี่ไพ่นะถ้าเขาเหลือสองปุ๊บบาดเจ็บ
ใช่ นี่ตัวนี้ค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าเป็นตัวเปิดเกม
ก็เอามา set up แบบรวดเร็วเลย
ใช่สำหรับธาตุพืชนะ แล้วก็อย่าลืมเรามีจี้ใหม่ไง ที่พูดไปเมื่อกี้ตอน
อ่า
Snow Hazard
พอเราระเบิดปุ๊บเขาเสียสองไพ่ไพ่เราตามแล้ว
อ่ะ
โอ้โหแล้วบูททำบ้าอะไรเจ็ดแปดใบ
ก็จบไปแล้วสำหรับ Forest Torch นะฮะ
ก็จบไปดีไหม
เป็นตัวฮาๆแต่ผมว่าอาจจะมีภาพ เพราะว่าจริงๆเคยมีเทคสมัยก่อนของตัวไฟฟ้าเนาะก็คือมารุไม
อ่าที่ระเบิดเอาจี้มันติดเหมือนกันแต่วันนั้นติดน้อย
ใช่ ใช่เอาจี้มาจริง อันนี้ติดอันนี้ติดห้าเลยนะ
ติดห้าแบบอิ่ม
เออเนี่ย Forest Torch อาจจะมีภาพในอนาคตถ้าเป็นตัวธาตุพืช
ๆติดแบบประชดพืชไอ้ ติดประชดพืชชัด
ต่อไปต่อไปเป็นสัตว์สี่ธาตุเหมือนกันเพราะ
ๆอ่ะมาอีกตัวตัวสุดท้าย
ใช่ตัวสุดท้ายแล้วก็คืออาอาหวีอาหวี เป็นปลาเป็นปลาตัวนี้เนี่ยจะมีเทคพิเศษก็คือติดสองจี้
อ่า
สองจี้ไฟนะ
อ่า
อ่ะตอนตีปุ๊บเอา Energy สามใบเนี่ยติดให้โปเกมอนบน bench มี damage ร้อยหนึ่ง
อา damage ร้อยหนึ่ง
ใช่
อาซิวุธนี่
ใช่คล้ายๆกันแต่ได้แต่ธาตุไฟนะ
อ่า
ยังมีอีกใบนะที่ไม่ใช่โปเกมอน
คุณจะบอกนะว่าเป็นจะโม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 
อ่ะถูกแล้ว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 ไม่ต้องพูดเยอะนันจโม
จะโมเว้ยจะโมเว้ย
นันจโมนะฮะก็คือเทคของนันจโมเนี่ยก็คือเอาการ์ดบนมือของทั้งสองฝ่ายเนี่ยใส่เข้าไปใน
ใต้กอง
ใต้กองนะฮะแล้วก็ดูไพ่ดูไพ่ก่อนว่าไพ่เหลือเท่าไหร่
ดูหยิบมาดู
ไม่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 ดูอย่างนั้น
อ๋อดูจำนวน
ดูจำนวนไพ่เอ
อ่านึกว่าแบบดูได้
อแล้วก็ จั่วตามจำนวนไพ่
มันก็คืออะไรนะสแตมป์
ใช่สแตมป์
มันคือสแตมป์ที่เป็นเทรนเนอร์
ใช่สแตมป์มันใช้ง่ายไป
แต่สแตมป์มันสับปะจำไม่ได้
สแตมป์ได้สับครับ
อันนี้คือแมรี่บวกสแตมป์เป็นนันจาโมะ
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะก็พูดแบบนี้ก็ถูก
ใช่แล้วก็มี เอส อาร์ ที่โคตรสวยก็ตัวนันจโมเนี่ยค่อนข้างมี Effective กับตัวเกมค่อนข้างสูงบล็อกเนี้ยเหมือนกับว่าให้
ยังไง
deck ที่เล่นช้า
ได้ลืมตาปากบ้างมีโอกาสได้สู้บ้างแต่จะให้มันเป็นแบบสแตมป์เลยมันก็จะดูแรงไปนั่นก็เป็นเทรนเนอร์ไปแล้วกันมันจะได้บังๆกันหน่อย
ลืม ใช่ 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 ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวบล็อกเคเบิร์ส
นันจาโมะ นันจาโมะ
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเราจะไม่พูดชื่อเทรนเนอร์จนกลายเป็นเปิดโปเกมอนอ่ะ
ไม่เอาก็ตัวมันน่ารักไง
อ๋อใช่น้องเขาน่ารักมากๆน่าเก็บสะสมนะครับสำหรับบล็อกเคเบิร์สนะครับ
หวังว่าจะไม่แพง
หวังหวังว่าในไทยจะไม่แพงก็โดยประมาณนี้นะฮะสำหรับบล็อก Snow Hazard กับ Clay Burst นะครับก็โดยทั้งสองบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่เข้ามาพร้อมกันนะครับ
ก็เต็มเงินดีๆ
ได้
อาจจะเจ็บตัวหน่อยเพราะว่าต้องซื้อนันจาโมะเยอะไงเคเบิลต้องซื้อเยอะ
โอ้โหนี่เชียร์กันนันจะโม้สุดๆเลยนะ
ต้องไม่สนอยู่แล้ว
เสือเขี้ยวดาบไม่เอาเหรอ
ตัวอะไรตัวอะไร
จะมีประมาณนี้นะครับใบที่น่าสนใจอาจจะมีใบอื่นเพิ่มเติมนะครับที่น่าสนใจแต่ทางเราไม่ได้เอามาพูด
ก็ ใครก็เอาลองไปดูกันเองบ้าง
ใช่ถ้าท่านไหนสนใจตัวบล็อกถ้ามีเปิด pre-order จะสามารถเช็คได้ที่ไหนครับพี่ฟอง
ก็เพจโปรการ์ด
อ่า
Shopee Pro Card
หรือที่หน้าร้าน Pro Card ก็ได้นะครับอยู่ที่
ก็ลองมาถามดู
MBK ชั้นห้านะครับ
ใช่ ก็ลองมาถามดูแต่ถ้าถามตอนนี้ก็ตอบไม่ได้
<laughs> ว่าจะมา
<laughs> เพราะก็ยังไม่รู้ประกาศตอนไหนไอตอนที่ถ่ายยังไม่ประกาศ
นะ
<laughs> ไอตอนมาถามอีกทีอาจจะประกาศแล้วก็ ลองดูแล้วกัน
ใช่ครับทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ Snow Hazard แล้วก็ Clay Burst ก็ทั้งหมดก็ขอบคุณครับ